สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง fun volleyball นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มีคลิปวิดีโอกันมาฝากกันอีกแล้วครับ หลังจบเกมการแข่งขันไปล่าสุดนะครับ ไทยเราเอาชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ล่าสุดด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นตามนี้เลยสำหรับสกอร์ ก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับของสนามแรกใน VNL ของสาวไทยเราในปีนี้ครับที่ตุรกี ก็มีทางพี่พู่นะครับกัปตันพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับตัวเซตทีมชาติไทยเราครับก็ได้ไปให้สัมภาษณ์นะครับแก่นักข่าวของ เอฟ ไอ วี บี หลังจากที่ไทยเราเอาชนะเกาหลีใต้ไปล่าสุดนะครับ ซึ่งภาพนี้นะครับก็เกิดความน่ารักและก็ความประทับใจก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่ฮะดูครับจังหวะตอนที่พี่พู่เนี่ยกัปตันพู่นะครับกำลังให้สัมภาษณ์อยู่กับนักข่าวของ เอฟ ไอ วี บี ครับและก็มีเด็กสาวนะครับชาวตุรกีเสื้อส้มคนนี้ครับดูฮะก็กำลังรอเพื่อเตรียมที่จะถ่ายรูปกับพี่พู่นะครับนี่ก็รอด้วยความดีอกดีใจกันเลยทีเดียวนะครับดูครับหลังจากที่พรพรรณเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไปเสร็จสิ้นนะครับก็ได้ไหว้สวยๆนะครับให้กับนักข่าวคนนี้ด้วย แล้วก็มีเด็กสาวตุรกีคนนี้ครับที่กำลังที่กำลังรอจะถ่ายรูปกับพี่พู่เนี่ยก็ได้โผล่วิ่งเข้ามาหาพี่พู่ทันทีเลยครับดูครับเพื่อจะมาขอถ่ายรูปทันทีเลยครับโห น่ารักและก็น่าเอ็นดูและน่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับดูแล้วรู้สึกประทับใจมากๆสำหรับพรพรรณนะครับค่ะเขาก็คงชอบนะครับกัปตันพู่มากอย่างแน่นอนเลยน่าจะมีพี่พู่เป็นขวัญใจไอดอลบ้างแหละนะครับสำหรับเด็กสาวเสื้อส้มคนนี้ครับชาวตุรกีเนาะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับข่าวสั้นๆนะครับก็จะมาแชร์ให้แฟนๆเนี่ยได้รับรู้แล้วก็ได้ติดตามกันนะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับทีมชาติไทยเราวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรานะครับก็ได้เดินทางบินไปยังประเทศบราซิเลียบราซิลแล้วนะครับล่าสุดครับเพื่อเตรียมลุยต่อในสนามสอง VNL ในปีนี้ไทยเราก็จะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับจากสนามแรกลุยต่อในสนามสองแล้วก็ไทยเราเนี่ยจะมีแข่งในสนามสองนี้นะครับจะมีเจอกับจะมีเจอกับทีมชาติเยอรมันนะครับอ่าสหรัฐอเมริกาเซอร์เบียแล้วก็โครเอเชียครับจะเป็นตามนี้เลยสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ